ฮัลโหลสวัสดีครับพวกผมเอ็มฮีโร่ไฟ Channel ครับวันนี้มาอยู่ในเกมเพื่อปะทะซอมบี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็หลังจากที่หายกันยาวนานเลย เราก็ได้มาโหลดเกมนี้ครับเพิ่งโหลดเสร็จครับผมแบตจะหมดอีกเว้นแล้วครับ โอ้ ครับ รอครับรอ ช้าดิ แดบบ้าเลย ตกใจ username ครับ แน่นอน ครับผม โอเคเรียบร้อย ตึมโอเค อ่ะ Get Plant vs Zombie อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ครับ มันคืออะไรเหรอ มันคืออะไร เออนะ อะไรอ่ะ ไป เล่นเลย ไปกันเลยไปกันเลย น่าเออมาก เลเวล1จัดไป จุ๊บเก็บ โอเคกิฟสันมอแพน จุบ เอาประมาณตรงนี้ โอเค ชึบ มาเร็ว จัดการ ชุบ การเลยซอมบี้ลูกพ่อ จัดการเลยจัดการ กากมากเลย แรกๆก็อย่างนี้นะครับ ง่ายๆ ประมาณนี้ว้าว โอเคต้องตาย มาแล้วมาแล้ว Finish wave นะครับ ก็ ต่อเลยต่อเลยต่อไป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 โอเคเก็บ เอาแล้วนะแล้วก็ว่างปื้อป้าบได้แล้วดวงอาทิตย์ของเรา จากชาติที่แล้ว Next level โอเค F C H House เราจะเล่นประมาณ ถึง50ไม่กี่นาทีครับ จะเล่นให้ถึง เลเวล5 โอเควางจัดไป ไปจัดไป ชื่อ ชึบ ป้า ผมจะเลือกวางไว้ตรงนี้เพราะเอาไว้ป้องกันครับ อ๋อตัวผลิตมะเขือเทศ มาบ นี่เลย มา แนวหน้าแนวหน้า ก็ ป้า เออ อุ้ยบ้าอะไรเรา ผลิตออกมาเลย เราจะเว้นไว้อย่างนี้ครับ ชึบ อีกสามมีอะไรจำอย่างนะครับ มาไม่ถึงหรอก มา มามามาเด้มามาเด้มา ไม่กลัวหรอก ใครบอกกลัวมานี่มา ใครไม่ ใครไปกลัวโถจะเป็นกลัวแหม่ จะนี่เอือตายไป ชึบ แนวหน้าตรงนี้จะมี3นะครับ ชึบ ชึบ ตรงนี้ตุ่ม เสียเปล่า Final Wave ผิด รอบ Final ละ จะไป100โอเค ดูรอบ Final สิเนาะเนาะ โชว์ เฮ้ยโชว์ ตายตายตายเป็นตายครับ ตายเป็นตายเรียบร้อย ครับ โอเคครับ เท่าไหร่เท่านั้น อย่างที่ว่า แพลน มาเลยมาเลย แมวเร็วแมวเร็วเอาเร็วเร็วเร็วสิเร็ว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 ชึบปุ๊บ ฟึบยิงตุ่ม ชึบ เร็วดิเร็วดิเร็วดิเร็ว ไม่ไม่เร็ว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 วิกฤตแล้ววิกฤตแล้วนะ วิกฤตแล้วสิ วิกฤตแล้ววิกฤตแล้ว เฮ้ยชุบ อาจจะวางมั่วไม่สนแล้วนะ ขอให้ชนะก็พอ โอ้ย my god oh my god oh my god โอ้ my oh my oh my ป่อง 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 เร็วๆพี่ เร็วๆโอ้โจโอ้โจตายซะ เราไม่สนระวังนี้สองตัวตัวผลิต เก็บ ตัวผลิตเลย เก็บ ยังไม่เก็บเลย เก็บ เก็บ ป้า วาง ไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ จุ๊บ ชึบนะฮะ เรื่อยๆเลย นะครับ เก็บเก็บ เราจะลองดูว่าตัวนี้มันใช้ได้บ้างเราจะวางจุดนี้ครับ จุดเนี้ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยที่ซอมบี้มันยืนตัวคอหักอะ เราจะมาลองดูมันทำอะไรได้บ้าง ไม่พอก็ไม่รู้ว่าทำไง เร็วๆจุ๊บ อ๋อมันคือระเบิด รู้แล้ว ก็เพิ่งเคยเล่นละมั้ง ก็อย่างนี้แหละครับสมมติเพิ่งเล่นครั้ง มาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เย้ชนะเลย หรือเปล่าวะ ฟิน โอ้ไม้โอ้ไม้ หลายนาทีแน่นอนจังหวะนี้ เร็วสิเฮ้ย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  เร็วเร็วเร็วมันจะมาเร็ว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  ขอปิดฉากหน่อยแล้วกัน ชึบ วางแล้วนะ ตุ่มระเบิด มันฝรั่งหัวหมอ โอ้ย โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะผมต้องไปตากผ้าด้วย โอ้ยยายเพิ่งปั่นผ้ามา ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย